กราบสวัสดีฮะวันนี้อยู่กับผม คิวบ้านพร้าวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมรถถัง สามวีสาม นะครับ ขั้นแรกผมต้องขอพาไป เปลี่ยนหัวรถถังก่อนนะครับ นี่ผมจะใช้เป็นหัวรัวนะครับ มีหัวไฟด้วย น้องผมเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ นี่หัวไฟฟ้าแต่มันช็อตนานนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้ นี่ผมจะใช้อันนี้ครับ นี่ ผมแล้วเราไปกันเลยครับ นี่ จริงๆมันจะสุ่มเพื่อนให้อัตโนมัตินะครับ รอก่อนนะครับ โอ้เพื่อนมีมันมีแต่งสีมาด้วยนะครับ เพื่อนแต่งสี ปั๊ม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  มันจะเข้าไปฆ่ามันเอง ว่าหนีนี่ มันหนีครับมันหนีมันหนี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  หนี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  หนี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 เย้ได้หนึ่งคิวครับ กว่ามันจะมาให้ฆ่านะ โอ้โหทำไมมันดันเนี่ย เฮ้ย บักครับบัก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 โอ้นี่นี่ หายบักแล้ว ตุ้ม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  แอบอยู่ตรงนี้ ปั๊มปั๊มปั๊ม เราต้องหนีนะครับ โอ้มีป้อม ปืนเจ้าป้อมปืนเฮ้ ผมจะต้องรอให้มันไม่มีโล่นะครับ โอ้ยเย่ยังรอดครับ เกือบตาย นี่ตรง ที่พุ่มไม้สีเขียวนะครับ มันก็จะได้เลือดนะ นี่ ปุ่ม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  เตะแตกไปดี ปั๊ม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 แตกไปดิ แตกไปดิแตกไปดิ แตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิ แตกไป แตกไปดิ แตกไปเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ตายพอดี ตาย โอ้ชนะนะครับ รอโหลดก่อนแป๊บนึง ติวติว ตายที่เท่าไหร่ครับ โอ้โหได้ ได้ที่ ได้ที่สอง เดี๋ยวไปดูหน่อย อะไรก็ไม่รู้ อยากได้ขาแบบนี้มากเลย สามารถบินได้แล้วก็อยากได้หัวแบบนี้ หัวไฟ หัวเลเซอร์ ก็ยังมี หัว อะไรก็ไม่รู้ก็ยังมี หัวอะไรก็ไม่รู้อีก นี่โหดมาก วันนี้ก็โหดโอ้โห แล้วก็จะเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง นี่เกิดมาแล้วโอ้โหเพื่อนได้ปืนไฟ วัดดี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  แตก ตุ้ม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 ห้าแตกแตกแตก แอบก่อน โอ้ไม่รอด ตายไปแล้วหนึ่งครั้ง โอ้ยโอ้ยโดนลุม ไฟฟ้ายิงโอ้โห แบะ ตุ่ม เพื่อนเพื่อนเพื่อนเออเออเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเอ๊ะตุ้ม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 เย้ เอาเลือด เอาเลือด จงส่งเลือดไหมค่ะ
แสบตาก็พักสายตานะลูก
เอือตายแล้ว
มองอย่างอื่นก่อน
ตายแล้วครับ
ดีนะไม่กล้ากระพริบตา
ตายเร็ว โอ้ เกมหลุด บุกเลย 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 โอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปั๊ม เดียว โอ้ จบ แต่ก็ยังชนะ อะไรเนี่ย ไม่รู้อะไรนะครับ กดเป็นมุมอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ปิ๊งปิ๊ง